วันนี้อยู่กับ ผมอีกแล้วนะครับ เอ็น โฟร์ King วันนี้เราจะมาแจกตัวอีกเช่นเคยนะครับ คอนเทนต์ไม่ค่อยมีนะครับ อืม แต่คลิปหน้าผมน่าจะทำลงเอ็นเลสด้วยก็ดีนะครับ วันนี้จะมาแจก ของ ตัวของเอกนี่นะครับ เอกแลนเชอร์คาเมล่าแมนนะครับ นี่นะครับ ตัวแดง เป็นตัวแดงของอีเวนต์ แล้วก็ กฎกติกาก็ตามเคยนะครับ ก็คือ ทุกคนต้องกด ไลค์กดติดตาม หรือหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ครับ แล้วก็ แล้วก็คอมเมนต์มาอยากได้เพราะอะไร แล้วก็ส่งชื่อมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมส่งตัวนี้ไปให้ อืม เพราะกิจกรรมครั้งที่แล้วเป็นคนที่ได้อะได้เป็นกิจนะครับ มันมันดูกากเกินไป ครั้งนี้ผมก็เลยจะมาแจกตัวนี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้แหละครับ See you again ครับ